กาลียุคศูนย์ทางพุทธสุดทางศีลสิ้นทางธรรม การสิ้นสุดแห่งพระพุทธศาสนาของพระสมณโคดมพระพุทธเจ้าองค์ที่สี่ในภัทรกัปนี้ กำลังก้าวย่างเข้าสู่ยุคสมณกันถะแล้วก็เสื่อมสูญไปในที่สุด เมื่อศาสนการแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแห่งชาวเราทั้งหลายค่อยๆล่วงไปล่วงไป จนถึงการกลียุค หมู่มวลมนุษยชาติเสื่อมศีลสิ้นธรรมมีความกำหนัดกล้า อธรรมราครตากำหนัดกล้าเกินพอดี มีการเสพสมไม่เลือกหน้าใช้ชีวิตไม่ต่างจากสัตว์เดรัจฉาน มีจิตสันดานมากไปด้วยบาปธรรม โลภะโทสะโมหะครอบงำย่ำยีเขาเหล่านั้นและเขาเหล่านั้นจะพากันประพฤติทุจริตผิดมนุษย์มนาผิดศีลผิดธรรม เมื่อมนุษย์ทั้งหลายไม่ตั้งอยู่ในศีลในธรรมพากันประพฤติทุจริตผิดธรรมชาติ ผิดต่อกฎของชีวิต ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายก็จะสั้นลงสั้นลงสั้นลง ฝนฟ้าก็ไม่ได้ตกต้องตามฤดูกาลข้าวปลาอาหารก็จะฝืดเคือง เมื่อพืชพันธุ์ธัญญาหารฝืดเคืองหายากไม่สมบูรณ์บริบูรณ์เหมือนเดิมเหล่ามนุษย์ที่เคยมีใจเคารพเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเคยถวายอาหารบิณฑบาตปัจจัยสี่แก่พระภิกษุสงฆ์ก็มีความขัดสนจนยากคับแค้น ไม่สามารถจะ ถวายอาหารบิณฑบาตจตุปัจจัยสี่แก่พระภิกษุสงฆ์ได้เหมือนเดิมพระสงฆ์สาวกเหล่านั้นก็เข้าตาจนถึงความลำบากยากด้วยปัจจัยสี่ ขาดกำลังสนับสนุน ขัดสนอยู่อย่างทุกข์ยาก ไม่มีกำลังกายไม่มีกำลังใจที่จะสงเคราะห์เล่าเรียนพระธรรมวินัย ไม่มีกำลังที่จะสงเคราะห์สั่งสอนศิษยานุศิษย์ หรือให้การศึกษา พระปริยัติธรรมอันเป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาได้ อันนี้เป็นสัญญาณบ่งบอกว่ากำลังก้าวย่างเข้าสู่ยุคปริยัติธรรมสูญสิ้น เมื่อครั้นการล่วงไปพระปริยัติธรรมหลักธรรมคำสอนวินัยไตรปิฎก ไม่มีผู้เล่าเรียนและทรงจำหลักธรรมคำสอนไว้เลยพุทธศาสนาก็ถึงความวิบัติ ค่อยๆทรุดถอยเสื่อมลงเสื่อมลง โดยพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย ไม่อาจทรงจำไว้ซึ่งอรรถซึ่งธรรมได้ จะจำได้ก็แต่ภาษาบาลีแต่บทสวดเท่านั้น ไม่มีความสามารถที่จะแปลเป็นภาษาไทยให้เข้าใจลึกซึ้งถึงความหมายได้ ครั้นการล่วงไปอีกแม้พระบาลีก็ไม่มีพระภิกษุรูปใด จะเป็นผู้ทรงจำรักษาไว้ได้ เพราะมัวไปสนใจแต่เรื่องอื่นตามโลกนิยมอันไร้สาระ เมื่อเป็นเช่นนี้พระปริยัติศาสนาก็ถึงความเสื่อมทรุดสาบสูญไปเองตามลำดับ ก็คือพระอภิธรรมปิฎกจะเสื่อมสูญไปก่อน เมื่อพระอภิธรรมปิฎกเสื่อมสูญไปแล้ว พระสุตตันตปิฎกก็จะเสื่อมสูญตามไป เมื่อพระสุตตันตปิฎกเสื่อมสูญไปแล้ว ปิฎกสุดท้ายคือพระวินัยปิฎกก็จะต้องเสื่อมสูญลงไป จนเหลือแต่การรักษาอุโบสถศีล ในการนั้นพระภิกษุทั้งหลายจักทรงไว้เพียงอุโบสถ แม้ว่าจะเสื่อมสูญทรุดลงไปอย่างหนักถึงขนาดนี้ พระปริยัติธรรมหรือหลักธรรมคำสอน ก็ยังได้ชื่อว่ายังปรากฏอยู่ยังมีอยู่ แม้จะนิดหน่อยยังไม่สิ้นสูญ จนถึงการที่บทพระคาถาอันมีอยู่สี่บาท ซึ่งมีตัวอักษรสามสิบสองตัวอักษร เพียงแค่นี้ก็ไม่มีบุคคลใดใครผู้หนึ่งจะทรงจำไว้ได้ ซึ่งบาทพระคาถาแค่สี่บาทได้ นี่แหละครับจึงนับว่าเป็นการก้าวเข้าสู่ยุคแห่งความเสื่อมสูญอันประธานแห่งพระปริยัติธรรมอย่างสมบูรณ์ ก็คือในภาษาบาลีเนี่ยก็จะมีคำประพันธ์ประเภทร้อยกลองเป็นคาถา คาถาคาถาหนึ่งจะมีอยู่สี่บาทสามสิบสองคำ เช่นอโรคยาปรมาลาภาสันตุถีปรมังทนัง วิสาสปรมายาตินิพพานัง ปรมังสุขัง อันนี้เรียกว่าสี่บาทพระคาถาสามสิบสองอักษร ง่ายๆสั้นๆแต่ไม่มีใครจำได้ ก็คือความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่ง ความสันโดษเป็นทรัพย์อย่างยิ่ง ความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่ง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง จากเปอร์เซ็นต์ที่โกศลวัตถุ ขุททกนิกายธรรมบทพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบห้า แค่นี้สั้นๆ ไม่มีใครจำได้เลย